สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา จะ มาเช็คดวงชะตาของเรานะคะ ว่าในเดือนหน้า โชคลาภที่รอท่านอยู่คืออะไรนะคะคลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมเป็นคลิปแบบเรียลไทม์นะคะท่านรับชมคลิปวิดีโอช่วงใดถือเป็นดวงชะตาของท่านในช่วงนั้นยกตัวอย่างเช่นนะคะท่านรับชมในช่วงเดือนมีนานะคะก็จะเป็นดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายนนะคะ ค่ะ โชคลาภที่รอท่านอยู่ในเดือนหน้าคืออะไรนะคะไพ่มีทั้งหมด สิบสองใบสิบสองหมายเลขนะคะเลือกสามหมายเลขจากไพ่ทั้งหมด สิบสองใบสิบสองหมายเลขนะคะเลือกเพียงสามหมายเลขจากสิบสองหมายเลขเท่านั้นนะคะหนึ่งถึงสิบสอง นะคะดวงชะตาของท่านจะมีโชคลาภอะไรรออยู่ในเดือนหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ เราดึงไพ่ออกมาทั้งหมดสิบสองใบแล้วนะคะ ค่ะ โชคลาภที่รอท่านอยู่ในเดือนหน้าคือคืออะไรนะคะคลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลานะคะดูช่วงใดถือว่าเป็น ดวงชะตาของท่านในช่วงนั้นนะคะในเดือนหน้ามาเช็คกันว่าท่านดวงชะตาของท่านจะมีโชคลาภหรือไม่โชคลาภนี้มาจากทิศทางใดนะคะไพ่มีทั้งหมดสิบสองหมายเลขนะคะหนึ่งอันนี้ไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะอันนี้หมายเลขสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะเลือกเพียงสามหมายเลขจากไพ่ทั้งหมดสิบสองใบสิบสองหมายเลขนะคะเราจะเริ่มเปิดไพ่จากใบที่หกลงใบที่หนึ่งนะคะแล้วก็ใบที่สิบสองลงใบที่เจ็ดนะคะ อ่ะเลือกได้ยังคะอ่ะเลือกฟังว่าจะเลือกได้แล้วนะคะช่วงระยะเวลาที่สับไพ่คงจะเลือกได้แล้วนะคะมาเช็คกันว่าท่านจะมี ดวงชะตาของท่านจะมีโชคลาภหรือเปล่าเดือนหน้าและเป็นโชคลาภอะไรรอท่านอยู่นะคะอ่ะค่ะเปิดไพ่ใบที่หกท่านที่เลือกหมายเลขหกนะคะ ได้ไพ่ The Star ยังไม่มีโชคลาภนะคะไพ่ใบที่หกยังไม่มีโชคลาภแต่ แต่อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะหรือเป็นที่รู้จักของคน นะคะในเดือนหน้า ท่านอาจจะ เกี่ยวกับถ้าใครทำพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook ไลน์ Reel YouTube อะไรเงี้ย TikTok นะคะจะมีคนติดตามมากขึ้นนะคะจะมีคนรู้จัก โซเชียลของท่านมากขึ้นโซเชียลของท่านจะโด่งดังและก็เป็นที่รู้จักประมาณนี้หรือผู้ติดตามมากขึ้นนะคะแต่ยังไม่มีโชคลาภท่านที่เลือกหมายเลขหก ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขห้า Queen of Pentacles Pentacle นะคะ โชคลาภ หมายเลขห้าท่านที่เลือกหมายเลขห้ามีโชคลาภทางการเงินโชคลาภนี้จะมาจากผู้หญิงท่านน่าจะได้โชคลาภจากผู้หญิงบางคนได้จาก ยายย่าแม่หรือบริวารผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือ พวกบริวารที่เป็นผู้หญิงจะนำพาโชคลาภมาให้กับชีวิตของคุณจะเด่นในเรื่องโชคลาภทางการเงิน การเงินนะคะอันนี้ผู้หญิงจะนำโชคลาภทางการเงินมาให้นะคะท่านที่เลือกหมายเลขห้ามีโชคลาภทางการเงินแล้วจะเป็นผู้หญิงด้วย ที่นำมาให้นะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ Temperance <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่มีโชคลาภนะคะท่านที่เลือกหมายเลขสี่ยังไม่มีโชคลาภ ต่อไปค่ะท่านที่เลือกหมายเลข สาม หมายเลขสามนะคะ ท่าน โชคลาภนี้น่าจะมาจาก มีโอกาสมาจากต่างถิ่นต่างแดน นะคะต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสที่อันนี้อันนี้จะเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเดินทางเกี่ยวกับวัตถุทางโลกด้วยนะคะ ท่านจะได้พูดง่ายๆโชคลาภท่านจะได้ครอบครองวัตถุทางโลกมากมาย บางคนอยากซื้อที่ดินก็จะได้ซื้อที่ดินบางคนอยากซื้อบ้านจะได้ซื้อบ้านบางคนอยากซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามที่มันไว้เก็งกำไรในอนาคตท่านก็จะได้ซื้อหรือแม้แต่บางท่านอยากขายที่ดินอยากขายบ้านก็มีโอกาสที่จะได้ขาย นะคะส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขาย นะคะถึงได้ถึงขายได้ ถ้าท่านได้ขายบ้านขายที่ดินท่านจะได้กำไรมากมายแล้วเอาไปซื้อที่ดินซื้อบ้านใหม่ที่ดีที่ใหญ่กว่าเดิม นะคะโชคลาภของชาวกองที่สามคือได้ครอบครองวัตถุทางโลกมากมาย สิ่งที่ท่านอยากได้สิ่งที่ท่านปรารถนามีโอกาสที่ท่านจะได้ครอบครอง นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นบางท่านขายที่ดินแปลงนี้ได้กำไรมากที่ดินแปลงนี้อาจจะแค่หนึ่งไร่แต่พอขายไปแล้วไปซื้อที่ดินแปลงใหม่ ที่ได้ราคาถูกกว่าแล้วก็ได้ที่ดินเยอะกว่าอาจจะราคาถูกกว่าแล้วก็ได้เพิ่มเป็นสามไร่จากหนึ่งไร่เป็นสามไร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใครอยาก ซื้อบ้านซื้อรถก็จะได้มีเงินเก็บซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินต่างๆที่ท่านอยากได้นะคะทรัพย์สินทางโลกที่ท่านอยากได้อะท่านจะมีโชคลาภทางทรัพย์สินนั้นที่ท่านอยากได้ที่ท่านปรารถนาจะสมหวังนะคะท่านที่เลือกหมายเลขสาม ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสอง ยังไม่มีโชคลาภนะคะหมายเลขสองยังไม่มีโชคลาภ นะคะ ต่อไปหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็ยังไม่มีโชคลาภ แต่ แต่รายได้นะคะรายได้ รายได้ที่จะเข้ามาในเดือนหน้าของท่าน จะมาจากภาระหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่โปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามรายได้จะมีเงินเข้ามาเยอะแต่ท่านจะเหนื่อยหน่อยแต่ยังไม่มีโชคลาภนะคะถ้าพูดง่ายๆมันก็จะมาจากถ้าถ้าท่านคิดในทางที่ดีโชคลาภมาจากทางหน้าที่การงานหรือ ของท่านธุรกิจของท่านแต่ท่านจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยถึงจะได้มานะคะแต่ก็คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยนะคะหมายเลขหนึ่ง หลักๆน่าจะมาจากหน้าที่การงานโปรเจกต์โครงการชาวหมายเลขหนึ่งนี่เหนื่อยหน่อยนะแต่จะได้เยอะมากคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อย ท่านที่หมายเลขหนึ่งเนี่ยเลือกหมายเลขหนึ่งเหมือนใจท่านจะบอกว่าถ้าเหงื่อฉันไม่ตกอ่ะฉันจะไม่ได้เงินใช่ <laughs> ท่านจะเป็นลักษณะประมาณนี้ท่านก็ไม่ได้คาดหวังเรื่อง โชคลาภเท่าไหร่หรอกท่านท่านจะคาดหวังกับงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการที่ท่านทำอยู่มากกว่าว่ามันจะได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนมานะคะเหมือนกับหมายเลขหนึ่งไม่ได้ค่อยไม่ได้ปรารถนาโชคลาภประมาณนี้นะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข สิบสอง นะคะเราจะเปิดจากหมายเลขสิบสองลงหมายเลขเจ็ด นะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขสิบสองนะคะ ท่านโชคลาภของท่านน่าจะมาจาก มรดกตกทอดผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะคะไม่ว่าจะเงินทรัพย์สินที่ดินบ้านรถหรืออะไรก็ตามนะคะน่าจะเป็นมรดก นะคะมรดกและมรดกก้อนใหญ่ด้วย ท่านที่เลือกหมายเลขสิบสองได้มรดกนะโชคลาภตรงนี้น่าจะมาจากมรดกตกทอดนะคะแล้วก็ค่อนข้างก้อนใหญ่ถ้าเป็นเงินก็เงินก้อนใหญ่เป็นธุรกิจบางคนอาจจะได้ธุรกิจ ได้การค้านะคะ ได้การค้าที่ตกทอดมาหรือบางคนได้บ้านที่ดินทรัพย์สินของมีค่าต่างๆหรือพวกทองคำเนี่ยนะคะเป็นมรดกตกทอดที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบแล้วก็ส่งต่อให้ท่านนะคะมีโอกาสได้มรดกตกทอดนะท่านหมายเลขที่หมายเลขสิบสอง ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไม่มีโชคลาภนะคะ เจ็ดดาบยังไม่มีโชคลาภ หมายเลข สิบก็ยังไม่มีโชคลาภ นะคะยังไม่มีโชคลาภนะคะ หมายเลข อันนี้สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบหมายเลขเก้าก็ยังไม่มีโชคลาภ นะคะแต่หมายเลขเก้านะคะก็ยังไม่มีโชคลาภ นะคะ หมายเลขแปดยัง ยังอีกนะคะต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขเจ็ดมีโชคลาภสรุปง่ายๆนะคะ โชคลาภจะอยู่ที่หมายเลข สิบสองหมายเลขเจ็ด แล้วก็หมายเลขห้าแล้วก็หมายเลขสาม นะคะท่านจะมีโชคลาภหมายเลขเจ็ดเนี่ยโชคลาภน่าจะมาจากเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่ด้วย นะคะก้อนใหญ่แล้วก็ บางท่านนะคะถ้าท่านมั่นใจใน บุญกุศลที่ท่านทำไปนะคะท่านจะมีโชคลาภลาภลอยมาจากการซื้อหวยรวยเบอร์นะคะหมายเลขเจ็ด จะมาจากการซื้อหวยรวยเบอร์นะคะ หรือ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาแล้วเป็นเงินก้อนที่ท่านบางครั้งท่านก็ไม่ได้คาดหวังหรอกมันก็จะเข้ามาตูมอะไรเงี้ยหลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับการซื้อหวยรวยเบอร์ลาภลอยลาภลอยโชคลาภลาภลอยหรือแม้แต่บางครั้งอะนะคะท่านเก็บเงินได้อย่างเงี้ยแต่ไม่มีเจ้าของหาเจ้าของไม่เจอ อะไรเงี้ยตรงนั้นก็อาจจะเป็นของท่านก็ได้นะคะบางครั้งยกตัวอย่างนะคะท่านเก็บเงินก้อนไม่รู้ใครทำเงินก้อนหล่นไว้ประกาศหาเจ้าของก็ไม่เจอมันก็เลยต้องตกมาเป็นของท่านอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาส นะคะ โชคลาภทางการเงินหมายเลขเจ็ดนะคะสรุปง่ายๆนะคะ โชคลาภ นะคะในเดือนหน้าที่รอท่านอยู่ท่านที่เลือกหมายเลขสิบสองหมายเลขเจ็ดหมายเลข ห้าหมายเลขสามจะมีโชคลาภแต่หมายเลขอื่นๆจะยังไม่มีโชคลาภนะคะคลิปนี้อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิบางครั้งเราไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องโชคลาภ เราทำอะไรนะ กรรมดีบุญดีบารมีให้เยอะเติมบารมีให้เต็ม แล้วโชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตท่านมากมายเองนะคะ ถ้าท่านมั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งบารมีของท่านเต็มในคุณงามความดีบุญกุศลต่างๆ โชคลาภจะมาหาท่านแน่นอนแล้วจะอยู่กับท่านนานนะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งสุขอุดมสมบูรณ์ตามที่หวังที่ปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ